วังคีสสูตร ว่าด้วยพระวังคีสะ 220 สมัยหนึ่ง พระวังคีสะอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้น ท่านพระวังคีสะบรรลุอรหันต์แล้วไม่นาน เสวยวิมุตติสุขอยู่ ได้กล่าวคาถานี้ในเวลานั้นว่า ในกาลก่อนเราเป็นผู้มัวเมา กาบกลอน ได้เที่ยวไปแล้วทุกบ้านทุกเมือง ต่อมาเราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาก็เกิดขึ้นแก่เรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ทรงแสดงธรรม คือขันธ์ อายตนะ ธาตุแก่เรา เราได้ฟังพระธรรมของพระองค์แล้วจึงบวช พระมุนีได้ตรัสรู้พระโพธิญาณ เพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก แก่ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลายผู้ได้บรรลุ ได้เห็นนิยามธรรม การมาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้ว วิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำแล้ว เรารู้ขันธสันดานของเราเคยอยู่ในกาลก่อน ทิพจักขุญาณเราทำได้หมดจดแล้ว เราเป็นผู้สำเร็จวิชาสาม บรรลุอิทธิวิธิญาณ ฉลาดในเจโตปริยญาณ วังคีสสูตรที่ 12 จบ